บวรศักดิ์กางไทม์ไลน์แก้รัฐธรรมนูญพร้อมเลือกตั้ง 29 มีนาคม 69 วันนี้รองนายกรัฐมนตรีนายบวรศักดิ์อุวรรณโณออกมาชี้แจงภาพรวมไทม์ไลน์การแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังรัฐสภามีมติรับหลักการร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 และเพิ่มในหมวดใหม่ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นายบวรศักดิ์บอกว่าการเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้มีกรอบเวลา 3 ส่วนคือ รัฐธรรมนูญปี 2560 กฎหมายประชามติปี 2564 และบันทึกข้อตกลง MOA ที่รัฐบาลทำไว้กับพรรคประชาชน ซึ่งกำหนดให้ยุบสภาภายใน 4 เดือน นั่นหมายถึงสิ้นเดือนมกราคม 2569 เมื่อคำนวณจากระยะเวลาตามกฎหมายคาดว่าวันเลือกตั้งทั่วไปน่าจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคม 2569 และเพื่อประหยัดงบประมาณกว่า 6,000 ล้านบาท รัฐบาลมีแนวคิดให้จัดประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่พร้อมกันในวันเลือกตั้ง ส่วนในวันที่ 17 ตุลาคมนี้นายบวรศักดิ์จะร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หารือเรื่อง MOU 43-44 ไทยกัมพูชา เพื่อพิจารณาข้อดีข้อเสียก่อนตัดสินใจว่าจะยกเลิกหรือไม่ค่ะ